สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน GotoGoal Agent นำเสนอบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับผม สามห้องนอน สองห้องน้ำนะครับผมพื้นที่ หกสิบสอง ตารางวานะครับเป็นบ้านเดี่ยวอยู่แถวขัวมุงสารภีนะครับถนนหน้าบ้านกว้าง หก เมตร นะครับแล้วก็ตรงบริเวณหน้าบ้านก็จอดรถได้ สอง คัน นะครับผมก็มีสนามหญ้าให้นะครับผมมีสนามหญ้าให้หน้าบ้านปูให้เสร็จเรียบร้อย นะครับ รอบๆบ้านนะครับรอบๆบ้านเราก็จะวางท่อสำหรับกันปลวกให้นะครับไม่ต้องกลัว จะมีปลวกมารบกวนในอนาคตนะครับผมแล้วก็แถมพวกปั๊มน้ำถังน้ำนะครับถังแท้งน้ำ หนึ่งพัน ลิตรให้นะครับเป็นน้ำสำรองนะครับเนาะแล้วก็ฟรีนะครับมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟนะครับเราเดินให้เรียบร้อยนะครับก็คือพร้อมใช้นะครับแล้วก็ติดมุ้งลวดให้นะครับรอบบ้านนะครับเนาะโอเคในห้องครัวเองนะครับเราก็แถมพวกเคาน์เตอร์ให้นะครับมีเคาน์เตอร์มีซิงค์มี ตัวดูดควันดูดควันเตาแก๊สอะไรให้ครบหมดนะครับผมเนาะแถมไปกับบ้านเลย นะครับ ก็สวยงามนะครับพร้อมใช้นะครับแล้วก็ ตัวในห้องน้ำเองนะครับสองห้องอ่าเราแถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้สองเครื่องนะครับเนาะก็พร้อมใช้เลยใครสนใจก็ติดต่อทีมงาน GotoGoal ได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ